สวัสดีครับ วันนี้นะครับกันจะพามารับชมรถรุ่น Cab4 1.9S โฉมปี 2022 นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ในรุ่นเกรด S นะครับ รุ่นนี้นะครับโลโก้ Cab4 นะครับ จะเป็นสติกเกอร์นะครับ มาพร้อมกับเบ้ามือจับเปิดประตูสีดำนะครับ รุ่นนี้นะครับล้อเดิมจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นิ้วนะครับ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เลือกเป็นล้อแม็กลาย RE 30 นะครับ มาพร้อมกับน็อตล้อสีน้ำเงิน ดุมล้อสีม่วง พร้อมกับก้านเบรกสีแดงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับโลโก้ อีซูซุ จะเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้า 2 ชั้นนะครับ สีดำตัดด้วยสีเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีแอบแฝงลายเคฟล่าอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ก็ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ เดินด้ายด้วยด้ายสีเงินครับผม เกียร์แมนนวล 6 สปีดนะครับ พร้อมระบบเบรก ABS นะครับผม ในส่วนของเกรด S นะครับ รุ่นนี้มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ โลโก้ อีซูซุ นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับผม ด้านของไฟท้ายนะครับ ก็จะมีการปรับรมดำเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรุ่นนี้จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,900 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ของแต่งแบบในรูปนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ